ชั้น 4 โรงภาพยนตร์บริเวณชั้นที่
สี่สามสอง อ่ะไปเปิด
6 รวมถึงห้องน้ำกีฬาการเดินจำหน่าย
หลายๆคนเห็นว่าเราไปทำจมูกมา
ไปทำจมูกม
ค่ะ
บริเวณชั้นที่
า
6 เรามีให้บริการนะครับ
ผ่าตัดหรือยังไงคะตรงนี้
ใช่ค่ะทำจมูกต้องผ่าตัด
ท่านใดที่ได้รับบัตรชมภาพยนตร์กันเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ยังไงนะคะ
แล้วเรียนเชิญลูกค้าเข้าชมภาพยนตร์ได้เลยนะครับ
อะไรนะคะ ถามว่า
ไปทำมาเมื่อไหร่
ไปทำมาเมื่อไหร่อะไรไงฝน
เดือนหนึ่งได้แล้วค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะไปทำ
ก็ศึกษามาแล้ว แล้วก็เลือก ที่ที่ไว้ใจอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามีเวลาด้วยก็เลยไปทำค่ะ
ดูโหงวเฮ้งอะไรด้วยไหมเรา
ไม่ได้ดูค่ะ แต่ว่าเชื่อนะ แต่ว่าแบบไม่ได้มีโอกาสไปว่าเอ้ยหมอไหนแนะนำอะไรเงี้ยหนูไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาสำนักไหนดีค่ะ
อะไรถึงแบบ
อันนี้ทำที่ไทยหรือว่าต่างประเทศ
ที่ไทยค่ะ
จริงๆของเก่าเราก็ดีอยู่แล้วไงฝนเออทำไมถึงแบบอยากเปลี่ยนปรับเปลี่ยน
ค่ะ คือแบบว่ามันยังใหม่อยู่อ่ะเดี๋ยวรอให้แบบว่าเป๊ะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเขาเรียกอะไรอ่ะค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าแบบอยากทำเพื่อเรียกงานเรียกทรัพย์อย่างนี้ไหม
ค่ะ ถ้าทำแล้วดีขึ้นก็ดีค่ะแต่ว่าหนูก็ยังไม่รู้อ่ะมันต้องรอเวลานิดนึง
พอไปทำมา feedback คนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะ
อยู่บ้านค่ะไม่เจอใครเลย
นี่คือการแบบ
ยังไม่มีใครทักอะไรยังไม่มีใครมาทักหรือว่า
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็คือถ้าแบบว่าแก๊งเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักเราก็มีปรึกษา
แบบ
เหมือนแบบว่าถามประสบการณ์เขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการคุยกันอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ออกงานก็น่าจะวันนี้ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นแบบศัลยกรรมครั้งอันครั้งแรกอะไรอย่างนี้ไหม
สิ่งเดียวในร่างกายค่ะ
คิดนานไหมคะก่อนที่เราจะตัดสินใจทำ
นานนานนะคะ แบบว่าคือมันก็มีทั้งคนที่ทำแล้วดีแล้วไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากเป็นแบบว่าเคสที่ไม่ดีอ่ะเราก็นั่งนั่งเลือกดูรีวิวพยายามศึกษาข้อมูลที่แบบว่ามันปลอดภัยแล้วก็ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
นอกจากจมูกแล้วยังอยากจะไปทำอะไรอีกไหม
จะมีคิดทำอะไรเพิ่มไหม
โอ้ไม่เอาแล้วค่ะ <laughs> เหนื่อยมากเลย แบบว่าเป็นคนกลัวจริงๆแค่เจาะเลือดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวอยู่แล้วดังนั้นก็จะเลือกที่ที่แบบว่าต้อง safe แน่นอนเพราะเราจะไม่อยาก panic
หวานใจเราว่ายังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
หวานใจเรา
ไม่ว่ายังไงค่ะเพราะว่าเราจะบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนอีกสักเดือนสองเดือนสามเดือนให้มัน เข้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ
ก่อนทำเราได้ไปบอกเขาหรือว่าปรึกษาเขาบ้างไหมคะก่อนที่เราจะทำ
ก็เมาส์กันนะคะว่าอุ๊ยเราสนใจจะทำสิ่งนี้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่ได้ช่วยตัดสินใจร่วมกันเรียกว่าเป็นการคุยกันดีกว่าค่ะ
ความรักตอนนี้ก็เรียกว่า happy ดีเนาะ
เรื่อยๆไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น
มีทริปไปเที่ยวอะไรด้วยกันไหมคะแบบทริปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะช่วง7 วันเลยค่ะตอนนี้หนูออกกองแล้วก็ทำงานก็ตอนนี้มีพวกเวิร์กช็อปเรียนการแสดงเพราะว่ากำลังจะเปิดกล้องเรื่องใหม่ค่ะ
อย่างเราทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาดูแลอะไรกันยังไงบ้างไหมคะ
เดี๋ยวนี้โซเชียลมันช่วยได้ค่ะว่างก็เทคหากันวิดีโอคอลอะไรเงี้ยหนูว่ามันก็ ง่ายขึ้น
เขามีนมน้อยตรงน้อยใจอะไรเราบ้างไหมเวลาที่เราทำงานเยอะๆ
คือตัวเขาก็มีธุระเหมือนกันอะไรเงี้ยดังนั้นถ้าว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยเจอกัน หนูว่าแบบ20กว่า24แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าจะเข้าใจเรื่องแบบการทำงานเรื่องอะไรมากขึ้นตัวเขาก็โตกว่าหนูด้วย ไม่น่าจะแบบเป็นปัญหา
โอเค